สวัสดีค่ะ Palida ตั้งฐานสัมมานะคะ มาจากบริษัท Palida Interfood ต้องขอขอบคุณทาง Big C มากนะคะ ที่ได้ให้เรามาเป็นส่วนหนึ่งของในการ support ขายสินค้านะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับสินค้าเกษตรกรไทยอย่างแท้จริงค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าของคนไทยยังมีสินค้าหลายตัว ที่เราสามารถผลักดันและเพิ่มมูลค่าของสินค้านั้นๆได้ เพื่อให้คนต่างชาติและคนไทยได้รู้จักมากขึ้นนะคะ ทางจัดซื้อ SME นะคะ ช่วยในการ develop สินค้านี้ให้ตอบโจทย์มากขึ้นนะคะ และมีที่เดียวที่ใน Big C นะคะ อย่างเช่นสตรอเบอรี่คลุกพริกเกลือนะคะมะม่วงอบแห้งคลุกพริกเกลือค่ะ แล้วก็มีสินค้า มากมายนะคะ ที่เราได้ทำการ develop กับทาง Big C และประสบผลสำเร็จมากค่ะ ส่วนเรื่องของยอดขายนะคะ หลังจากที่เราได้มีการ พัฒนาแล้วทำให้สินค้าของเรามียอดขายที่ถือว่าติด ดีมากขึ้นมาหลายสาขาเลยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ